ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน p u r e Sport Equipment from Japan นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว grip นะครับ grip พันด้ามของ Yonex นะครับผม ดูหน้าตามันอาจจะแปลกไปหน่อยนะครับ ก็เป็นของญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ของญี่ปุ่นเขาจะทำแพ็กเกจมาดีมากนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 102 นะครับ AC 102 นะครับผมก็ ที่เราเคยเห็นกันอยู่นะครับ แต่อันนี้นะครับของญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเป็น ทำแพ็คแบบ 5 ม้วน ไม่ใช่ 5 ม้วน 5 ชิ้นนะครับ 5 ชิ้นในแพ็คเดียวนะครับ 5 ชิ้นในแพ็คเดียว นี่ เป็น tacky feel นะครับ เป็น tacky feel หนึบนะครับหนึบแต่ก็ให้ความนุ่มมือนะครับ ตัวนี้ ของญี่ปุ่น นี่ฮะ เป็น grip made in Japan นะครับผม อันเนี้ย ทำเหมือนกล่องเขาเนี่ยเป็นพลาสติกนะ กล่องพลาสติกแล้วก็มี grip อยู่ด้านในเนี่ย5อันนะครับผม ทำเหมือนทำกล่องเขาทำกล่องเหมือน ไอเนี่ย เหมือนไหมขัดฟัน <laughs> เหมือนไหมขัดฟันเลยนะฮะ เป็นกล่องแต่ใหญ่กว่าไหมขัดฟันนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีตัวล็อกเก็บ grip ของเรานะครับ ก็บิดออกแล้วก็ดึง grip มาใช้นะครับ ก็ แล้วก็ปิดไว้นะครับผม ก็ทำแพ็กเกจได้สวยงามมากนะครับ ญี่ปุ่นที่เจ้าแพ็กเกจจริงๆนะฮะ ตัวนี้เป็น AC 1025P นะครับ ก็ใครสนใจสีไหนก็สั่งเข้ามาได้นะครับ ก็ราคาไม่แพงครับ ตกอันนึงไม่ถึงร้อยนะฮะ อันนึงไม่ถึงร้อย ที่ของญี่ปุ่นนะครับ ของญี่ปุ่นที่เรานำมาขายกันอยู่นะครับผม ครับวันนี้ร้าน Pure Sport Equipment from Japan นะครับ ก็ขอจบการรีวิว grip พันด้ามนะครับ AC 1025P Japan นะครับ แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ